นีลามขอให้รัศมีโทรหาชาลูรัศมีถามนีลามว่าทำไมนีลามอธิบายให้ทราบว่าเธอได้ขอให้ริชีอย่าพารัศมีมาที่งานปาร์ตี้เพราะรัศมีอาจจะรู้สึกอึดอัดซึ่งเธอคิดถูกแนะนำให้รัศมีโทรหาชาลูเพื่อให้มาเป็นเพื่อนเธอที่งานปาร์ตี้นี้รัศมีเห็นด้วยและโทรหาชาลูชาลูรับสายบอกเธอกำลังจะบอกบางอย่างกับรัศมีแต่รัศมีก็ขัดจังหวะขอให้ชาลูรีบมาที่งานปาร์ตี้บ้านมาริชกาเพื่อมาเป็นเพื่อนเธอชาลูตกลงต่อมานีลามถามรัศมีว่าชาลูจะมาไหมรัศมียืนยันนีลามก็ผละจากไปมาริชกาเข้ามาหาคีรันคีรันแนะนำให้มาริชกาใช้ปาร์ตี้นี้เพื่อทำให้ทุกคนเชื่อว่ามาริชกากับริชีรักกันสนิทกันมากแนะนำให้มาริชกาพาริชีไปที่ห้องนอนและใช้เวลากับเขาตลอดทั้งคืนมาริชกาลังเลบอกริชีจะไม่ยอมทำตามแบบนั้นเด็ดขาดคีรันปลอบใจบอกเธอได้คิดเรื่องนี้เอาไว้แล้วขอให้ไม่ต้องกังวลเตือนว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเธออาเบยื่นเครื่องดื่มให้ริชีและชวนริชีคุยริชีสังเกตเห็นรัศมีจึงออกจากวงสนทนาไปกลางคันเพื่อไปหารัศมีอาเบถามอายุธเกี่ยวกับภรรยาของเขาอายุธก็พูดจาเด็บแนมอาเบว่าผู้ชายมักจะประพฤติตัวเป็นสุภาพบุรุษเมื่ออยู่ต่อหน้าภรรยาและยังคงพูดแซวเขาต่อไปริชีเข้ามาหารัศมีถือแก้วเครื่องดื่มในมือไปด้วยรัศมีบอกให้เขาอย่าได้ดื่มริชีชี้แจงว่าเขาไม่ได้คิดที่จะดื่มอาเบส่งให้กับเขาริชีส่งแก้วเครื่องดื่มให้กับพนักงานเสิร์ฟและขอให้เขานำออกไปมาริชกาเข้ามาหาริชีขอให้เขาไปกับเธอส่วนคาริชมามาหารัศมีบอกว่าสิ่งที่เธอเห็นคือความจริงในสายตาของสังคมริชีและรัศมีแต่งงานกันแล้วและถูกกำหนดให้อยู่ด้วยกันจากนั้นคาริชมาก็ผละจากไปรัศมีไตร่ตรองคำพูดคาริชมาคิดว่าถ้าริชีมาริชกาเป็นสามีภรรยากันจริงๆตัวเธอจะไม่มีที่ยืนในชีวิตของเขามาริชกาประกาศให้ทุกคนทราบว่าเธอกับริชีจะเต้นรำกันเพื่อปาร์ตี้ครบรอบพิเศษนี้รัศมีเฝ้าดูทั้งสองเต้นรำอยู่ไกลๆชาลูมาถึงสังเกตเห็นเหตุการณ์นั้นถามรัศมีว่าทำไมมาริชกาถึงเต้นรำกับริชีแบบนั้นรัศมีรู้สึกไม่สบายใจจึงออกไปกับชาลูหลังจากเต้นรำริชีก็มองหารัศมีรัศมีบอกชาลูว่ามาริชกาเต้นรำกับริชีเพื่อแสดงให้เห็นว่ามาริชกามีสิทธิ์เหนือเขาชาลูถามว่าเหตุใดรัศมียังคงอยู่ต่อเร่งเร้าให้รัศมีจากไปรัศมีบอกเธอไม่อยากที่จะทำลายปาร์ตี้ของใครตัดสินใจที่จะอยู่ต่อฝ่ายริชีถามอายุธว่าเขาเจอรัศมีหรือไม่อายุธถามกลับว่าริชีเจอเธอครั้งสุดท้ายที่ไหน ริชชีบอกลัศมีอยู่กับชาลูอายุธถามว่าชาลูมาถึงเมื่อไหร่ริชชีไม่รู้อายุธจึงออกไปตามหาชาลูระหว่างนั้นมาริชกาโทรหาริชชีและแสดงละครต่อหน้าแขกทุกคนพยายามทำให้ทุกคนเชื่อว่าเธอและริชชีนั้นรักกันมากคิรันคุยกับคาริชมาถามความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้คาริชมาบอกริชชีและมาริชกาดูเหมือนคู่รักกันจริงๆคิรันเห็นด้วยยืนยันว่าพวกเขาเป็นคู่รักกันจริงๆคาริชมาตั้งคำถามเกี่ยวกับจุดยืนของคิรันซึ่งคิรันก็รู้ว่าริชีชอบรัศมีคิรันปัดเรื่องนี้อธิบายว่ามันเป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนีลามแสดงความคิดเห็นว่าตัวเธอรู้สึกว่าริชีมาริชกาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันอย่างสมบูรณ์แบบคิรันคิดในใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนชาลูชมรัศมีว่าช่างมีความบริสุทธิ์และใจดีรัศมีถามชาลูว่าอยากจะบอกอะไรกับเธอมาที่บ้านโอเบอรอยอีกครั้งเมื่อวานนี้และริชีเกือบจะจับตัวเขาได้แต่บาวินเดอร์หลบหนีไปได้และคนที่ช่วยเขาไม่ใช่ใครอื่นก็คือมาริชการัศมีตกใจถามว่าทำไมมาริชกาถึงช่วยบาวินเดอร์ชาลูยอมรับว่าเธอไม่รู้แต่ก็มีบางอย่างที่น่าสงสัยเกิดขึ้น